สวัสดีค่ะ พบกับรายการรถแซ่บเว่อร์กับยิน Breyton Sure ค่ะ วันนี้นะคะยินอยู่กับ TOYOTA HILUX REVO สองจุดสี่ E Prerunner ค่ะ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบ ค่ะ เลขไมล์นะคะ วิ่งมาน้อยมาก ๆ เพียงแค่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน โลเท่านั้นเองค่ะ วันนี้นะคะโปร แปดจุดแปด นะคะ เรามีราคาสุดพิเศษนะคะ เพียงแค่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ ราคาดีๆ แบบนี้นะคะ หาที่ไหนไม่ได้แล้วค่ะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับชุดแต่ง ที อาร์ ดี ค่ะ ไฟหน้า แอล อี ดี นะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกด้วยค่ะ คันนี้นะคะในส่วนของล้อแม็กมาแบบ มาในแบบออฟโรดนะคะ ขนาด สิบแปด นิ้วค่ะ เดี๋ยวไปดูภายในกันต่อเลยค่ะ ภายในของคันนี้นะคะ มาพร้อมกับเบาะผ้าสีดำนะคะ เบาะสะอาดนะคะ พร้อมใช้งานเลยค่ะ พวงมาลัยนะคะ multifunction ค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับหน้าจอ touch screen นะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ แล้วก็หรือว่าจะเสียบสาย ยู เอส บี ก็ได้ค่ะ แอร์นะคะ ปรับเป็นแบบ manual นะคะ เกียร์คันนี้นะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัติ หก speed ค่ะ มาพร้อมกับโหมดการขับขี่นะคะ Eco Mode แล้วก็ พี ดับเบิลยู อาร์ Mode ค่ะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็นั่งนั่งสะดวกสบายนะคะ กว้างขวางมากๆเลยค่ะ เบาะเหมือนไม่ผ่านการใช้งานมาเลยค่ะ คันนี้คือพร้อมใช้แล้วก็อเนกประสงค์มากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูท้ายรถกันต่อเลยนะคะ ค่ะ ด้านหลังนะคะ มาพร้อมกับ roll bar เท่ๆ สีดำดุดันแบบนี้เลยค่ะ แม็กไลเนอร์นะคะ ก็สภาพสวยเดิมๆเลยค่ะ จากโรงงานเลยนะคะ ข้างหลังนะคะ มาพร้อมกับชุดแต่ง ที อาร์ ดี นะคะ แล้วยังมีที่ลากรถมาให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะ ค่ะ รถคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สี่ สูบค่ะ เครื่อง สองพันสี่ร้อย ซีซี นะคะ ให้กำลังแรงม้ามาที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าค่ะ แรงบิดนะคะ จะอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตรเลยค่ะ เครื่องยนต์เดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ หัวน็อตไม่เคยขยับ กระโปรงรถก็เป็นของเดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ยินย้ำราคาให้อีกทีค่ะ เราขายเพียง ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ ดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ผ่อนเพียง เก้าพัน บาทเท่านั้นเอง และที่สำคัญเรายังแถม warranty หลังการขายนะคะ หนึ่ง ปีหรือ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลด้วยค่ะ ถ้าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ เราสไลด์ส่งฟรีทั่วประเทศเลยค่ะ สนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง แปด ห้า หก ศูนย์ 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 หรือ แอส ไอ เอ ดี ดี เก้า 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 ค่ะ แล้วพบกันที่ Breyton Sure นะคะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.